เดินบนของไม้ไหม
เส้นทางหมูหมู อาจจะไม่หมูอย่างที่คิดนะฮะ
หมูจริงๆพี่หมูจริง
ไกด์เราบอกว่าหมูจริงๆค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ โอ้ นี่ วิดีโอก็ได้วิดีโอ
ดูพี่สาวเล่นน้ำแล้วพี่สาวเล่นน้ำแล้ว
ชื่นใจ
นี่แหละครับทางหมูหมู
ทางหมูหมู หมูหมูแน่เหรอ เนินท้อแท้แล้วนะ ไม่ใช่เนินรักแท้ละงานนี้ เนินท้อแท้ ขึ้นทางไหนวะ โอ้โห พอดีอะ ไม่ต้องให้คิดเยอะ ถึงหินด้วยนะ
สรุปเดินขึ้นเขาแล้วเดินขึ้นหน้าผาวันนี้
เนิน รักแท้เมื่อไหร่จะหมด
อีกประมาณไม่ไกล
ไม่ใช่เนินแล้วมั้งเนี่ย
ใกล้หมด
ไม่น่าจะเป็นเนิน เย้ บ่อนี้ ไกด์เราบอกว่าน้ำไม่เคยแห้งเลยนะคะ อยู่ได้ตลอดทั้งปี โอ้ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ห้วยน้ำใส ใช่ไหมน้องแบงค์
สายเย็น
ฮะ
สายเย็น
ห้วยน้ำใสเย็นค่ะ เราต้อง เดินผ่านห้วยน้ำใสเย็นนี้ไปนะคะ น้ำเย็นมากสดชื่นค่ะ อากาศดีมากค่ะ มันจะเป็นเส้นทางใหม่นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น มันก็ยังเป็นดิบแล้วก็เขียวขจีอยู่ค่ะ
เป็นทางที่เขาเคยทำฝาย
แต่ว่า ไฮไลท์มากค่ะ trekking สนุกไปเรื่อยๆ นี่คือทางที่น้องแบงค์มาถางไว้ค่ะ โอเค